กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี อ่ะคุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านนะครับ อ่ะครับมาพบมาเจอกันนะครับเสาร์นี้กับแอดวิไล นะครับคือเก่าเหมือนเดิมนะครับมาในคลิปนี้นะครับ อ่าเป็นคลิปแนวทางสุดสรุปของคนติดอ่างนะครับ เอฟ ซี อ่าหลังจาก คลิปต่อหวดเฮาได้ปล่อยไปแล้วนะครับเป็นชุดเต็มนะครับอ่าครับมื้อนี้คนติดอ่างนะครับได้ส่งตัวเลขแนวทางนะครับมาให้เป็นสรุปนะครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่ก็คือสิได้เบิ่งได้ชมไปแล้วนะครับสำหรับชุด อ่าคลิปต่องวดนะครับชุดเต็มนะครับมื้อนี้ทางแอดวิไลจะ มาลงชุดสรุปโค้งสุดท้ายให้เลยนะครับ อ่าครับนี่คืองวดที่ผ่านมานะครับ จะสรุปให้คร่าวๆให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน อ่างวดที่ผ่านมาครับก็คือ สิบหก กรกฎาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่าคนติดอ่างมาเฉพาะเลขวิ่งนะครับวิ่งสองนะครับมาสองนะครับอ่า แนวทางแตกสอง หนึ่งนะครับชุดจับคู่ถือว่าหลุดไปนะครับมีตั้งแต่สอง ศูนย์ สอง เก้า สอง ห้านะครับบ่มีสอง หนึ่งนะครับแต่ว่าเลขวิ่งก็ถือว่าเขานะครับเสียดสิวนะครับ อ่าสอง ศูนย์ สอง หนึ่งนะครับ ถือว่าหลุดไปสุดจับคู่แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นยังไม่เห็นอยู่ งวดหนึ่งกรกฎาคมนะครับนี่คือสถิติย้อนหลังเอาใกล้ๆนะครับเพราะว่าเพิ่นมาเปิดตัวทางช่องเฮานะครับแปด เก้าตรงๆนะครับ งวดหนึ่งกรกฎาคมนะครับสิบหก มาเลขวิ่งนะครับแตกสอง หนึ่ง งวดนี้หนึ่งสิงหาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่เฮามาติดตามกันว่า ชุดเน้นย้ำโค้งสุดท้ายของคนติดอ่างนะครับเพิ่นสิเน้นย้ำให้เป็นตัวใดนะครับอ้าวคุณพ่อคุณแม่ที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้ทางแอดวิไลนะครับได้มีกำลังแรงใจหาคลิปแนวทางครับเอามาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันและก็เป็นกำลังแรงใจให้นักคำนวณจากสำนักต่างๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะครับ เพื่อให้ เอฟ ซี ทางช่องเฮาได้ฮู้ได้เห็นนำกันนะครับแต่ละคลิปนะครับ ว่าเฮาได้ปล่อยแล้วนะครับอามือนี้แอดวิไลจะบ่โชว์นะครับคลิปต่องวดแต่คือชุดเต็มนะครับจะบ่โชว์นะครับเพราะว่าทางแอดวิไลปล่อยไปแล้วนะครับ มีทั้งหมดนะครับชุดเต็มของเพิ่นนั่นก็คือมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยเก้าชุด สิบชุดนะครับสิบชุด ถ่ายแอดอ่าถ่ายแอดวิไลจะมาได้สิบชุดนะครับสิบชุดอ่ามีสิบชุด อ่ามีเก้า หก ห้า หก หกเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดห้า สามหนึ่ง สามสอง สี่หนึ่ง สี่สอง เจ็ดหนึ่งครับนั่นคือชุดเต็มวิ่งสี่ หก เจ็ด เอาครับมือนี้จะมาเน้นย้ำเลยโค้งสุดท้ายนะครับ อ่าเน้นย้ำโค้งสุดท้ายเลขวิ่งกับแอดวิไลก็จะลงให้เฉพาะตัวที่เพิ่นเน้นนะครับ อ่า จะลงให้เฉพาะตัวที่เพิ่นเน้นเพราะว่าคลิปต่องวดเฮาได้ปล่อยไปแล้วนะครับ อ่ามาเบิ่งเลขวิ่งกันเลยนะครับตัวที่เพิ่นเน้นมานะครับ อ่าตัวที่เพิ่นเน้นมากก็คือวิ่ง เน้นแล้วนะครับสรุปแล้วนะครับจะฟันเม็ดเดียวมา จะลงให้ตั้งแต่ตัวเน้นเพิ่นเลย อ่าครับ เน้นย้ำไปที่ เจ็ดนะครับ เจ็ด อ่า เน้นย้ำไปที่เจ็ดนะครับ อ่าครับวิ่งมา โค้งสุดท้ายฟันไปที่เจ็ดนะครับเลขวิ่งนะครับคนติดอ่าง แล้วการเน้นย้ำมาแค่สามคู่นะครับ เอฟ ซี อ่าเน้นมาสามคู่ก็คือคู่แรกครับคือ หก เจ็ด เจ็ด แปด แล้วก็ สี่หนึ่ง อ่ะ อ่าสำหรับผู้ใดเคยบอกว่า อ่าชุดเต็มมันหลายโพดนะครับก็คือชุดเต็มก็คือชุดเต็มนะครับ เอฟ ซี อ่า ก็ยังว่าเพิ่นปล่อยชุดเต็มนะครับ นี่คือชุดเน้นนะครับ เอฟ ซี อ่านี่คือชุดเน้นนะครับ เน้นมาแล้วครับแนวทางเป็นบนล่างนะครับคนติดอ่าง อืม สามคู่เน้นๆนะครับหลังจากชุดเต็มปล่อยไปแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวทางเอ็ดวิไลนะครับจะจะโชว์ตัวเลขชุดเต็มอยู่ อย่างคุณพ่อคุณแม่บางท่านจะไปเห็นชุดเต็มนะครับเตรียมแคปหน้าจอชุดเต็มด้วย เอาครับแคปหน้าจอกันเลยนะครับแนวทางคนติดอ่าง นะครับเอ็ดวิไลมาสรุปให้ อ่าเบิ่งแล้วนะครับเพราะว่า อ่าคลิป ต่องวดนะครับเดี๋ยวย่านบางท่านบาง เอฟ ซี บางท่านนะครับเขามาติดตามไม่จะไปเห็นคลิปต่องวดนะครับ อ่าเดี๋ยวทางเอ็ดวิไลจะโชว์คลิปต่องวดนะครับ อันนี้คือคลิปต่องวดนะครับนี่คือคลิปต่องวด วิ่งสี่ หก เจ็ดนะครับบนล่างนะครับนี่คือชุดเต็มของเพิ่น มีเก้า หก หก ห้า หกเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดห้า สามหนึ่ง สามสอง สี่หนึ่ง สี่สอง เจ็ดหนึ่ง นี่คือเป็นชุดเต็มนะครับอ่านี่เป็นชุดเต็ม ที่ปล่อยต่องวดไปอ่าเดี๋ยวทางแอดวิไลจะเทียบให้เบิ่ง นะครับทั้งชุดเต็มอ่านี่ครับอ่าแคปหน้าจอกันเลยนะครับแคปหน้าจอเลย อ่าสรุปโค้งสุดท้ายครับเลขวิ่งเหลือเจ็ดเม็ดเดียวนะครับ แนวทางชุดเน้นย้ำครับมีหกเจ็ด เจ็ดแปด กับสี่หนึ่งนะครับ อ่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่มักชุดใด นะครับพิจารณาเอานะครับ อ่าชุดเต็ม ต่องวดนะครับด้านซ้ายมือ ด้านขวามือครับหนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคนติดอ่าง สรุปโค้งสุดท้ายนะครับฟันมาเหลือเจ็ดเม็ดเดียวเลขวิ่งนะครับ อ่าแนวทางเป็นบนล่างครับหกเจ็ด เจ็ดแปด สี่หนึ่งนะครับ อ่าพิจารณาเอามือนี้สรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน อ่าครับเพราะว่าช่วงเที่ยงตอนนี้ก็เวลาก็ใกล้เที่ยงแล้วนะครับ ทางแอดวิไลจะได้ไปส่งสการงานขาวดำ ของคุณพ่อ อ่ากำนันทองแดงทิพย์หนองแวงนะครับ ไปส่งสการคุณพ่อขึ้นสวรรค์กัน นะครับ ก็ถือว่าเป็นปูชนียบุคคลสำคัญคนหนึ่งนะครับ ที่สร้างคุณงามความดี ให้กับพี่น้องชาวศรีสุขห้วยโมงทุ่งสวรรค์นะครับ แล้วก็เพิ่นเป็นผู้แยกการปกครองนะครับสมัยคุณพ่อเป็น กำนันนะครับแยกการปกครองสามชุมชนนะครับ นะครับถือว่า นะครับเป็นบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งเลยนะครับคุณพ่อกำนันทองแดงนะครับ จะมือนี้จะไปส่งคุณพ่อกลับสวรรค์ ช่วงบ่ายโมงนะครับแอดวิไลจะ ได้ไปร่วมงานส่งสการคุณพ่อนะครับ เอาครับเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับคนติดอ่างนะครับสรุปแล้วเด้อคุณพ่อคุณแม่นะครับฝากแชร์ออกไปด้วยนะครับ ฝากแชร์ออกไปด้วยนะครับให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องเฮาได้หูได้เห็นนำกันถือว่า เป็นนักคำนวณใหม่เป็นเซียนใหม่นะครับถือว่าเดินดีมาตลอดตั้งแต่มาเปิดตัวทางช่องวิไลให้โชคนะครับคนติดอ่างนะครับจำไว้ให้ดีเลยนะครับถือว่าเดินดีมาตลอด อาจากลากันไปครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ